สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอส Play พาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับชมกันถ่ายทอดสด ฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin League สาม ครับโซนภาคเหนือครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับ เจ้าบ้านครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับทีมอันดับที่หกครับมีอยู่ห้าคะแนนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงครับ พิษณุโลก เอฟ ซี ครับ มีอยู่เก้าคะแนนครับผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมเกรียงไกรรัตนาครับ สี่ต่อสอง เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ทีมเยือนพิษณุโลกชุดเขียวบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนเจ้าบ้าน ชุดสีน้ำเงินครับบุกจากซ้ายไปขวา ครับปนวัตควบขึ้นมาจะให้ตรงนี้ไม่ผ่านแดเนียล จังหวะสองปนวัตยังตามไปเก็บได้ปนวัตลูกนี้อ้าวเสียบอลไปเฉยเลยครับแดเนียลมาแล้วครับ ให้ลูกนี้ทางขวาเอาละครับทะลุมาพิษเป็นทางด้านของ โอ้โห ยกเข้ามาตรงนี้ตวัด แม่ไม่ได้ครับแดเนียลโมสกินครับ จะไขว้ลูกนี้โดนไม่เต็มครับจังหวะของเจนธนินคำล่าครับ ดูครับเจนธนินคำล่าแล้วเข้ามาทางขวาครับ จ่ายบอลเข้ามาโอ้โหจังหวะยิงมีตัวขวางเอาไว้ครับทำให้เดนเนียลยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ โอคาน่าโอคาน่าจะย้อนครับออกซ้าย อีมายองจินอีมายองจินจะเลาะเข้าในโอคาน่ายิงซ้ายลูกนี้โอ้โหบอลเลียดเลียดต้องปัดทิ้งครับ ครับยิงแบบไม่จับด้วยซ้ายครับผู้บอลถ้าไม่ปัดนี่มีโอกาสเสียบเสาเลยนะครับ อ่าครับออกขวาพิษณุโลก ยอดจันวง ยอดจันวง หาช่องเข้าไม่ได้ต้องคืนมาใหม่ รัตพลรัตพลตั้งป้อมโยนเข้ามาโดนเนฮาวินหม่งทิ้งครับ ครับลุยเข้ามาครับ จิรันธนิน จิรันธนินออกซ้ายครับ มาที่ เจดนิพิษเจดนิพิษจะเข้าในเจดนิพิษล็อกเข้าซ้ายหาครับลุยเข้ามาเจดนิพิษยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ยิงด้วยซ้ายอัดไปครับไม่ตรงกรอบครับ ลุยใส่รัตพลหอมมาลาครับแต่หลบมาได้นะหลบอีกทีหนึ่งครับหลังหักเลยครับนั่นของสรายุทธก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายครับแม่ เอาเซโรหนุนขึ้นมาลูกนี้ปรัชญามงเสยลูกนี้ครับสกัด จังหวะสองโดลิตต้องออกมาคว้าครับ จักรพล หาครับวรากรมาที่จิรนินจิรันธนินเลี้ยงจี้มาที่วรากรวรากรขวายิงลูกนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับเหมือนบอลฉลับด้วยครับ เชียงใหม่ลุยขึ้นมาครับจังหวะนี้ จิรนินออกซ้ายมาเจตนิพิษ เจตนิพิษ โยนเข้ามาลูกนี้เป้าหมายจะให้อรรถพลกันโหนไม่แม่นครับเลยไปถึงจตุรงค์เลย และจังหวะนี้ไปฟาวครับอันโตนิโอแย่งไปได้อันโตนิโอเลาะเส้นขึ้นมาให้เดนิเอลมูสกินเดนิเอลมูสกินแตะหลบอันโตนิโอได้ไม่ เดนิเอลมูสกินเปิดซ้ายก้อยมาครับเอาแล้วครับจิรันธนินจิรันธนินจับและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหยิงด้วยขวาเข้าไปครับ จังหวะสวยครับของเชียงใหม่ครับ จิ ธนิน คำล่าครับพาทีมขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเจ้าบ้านได้เฮก่อนแล้วครับ หนึ่งศูนย์ครับเชียงใหม่ออกนำครับในช่วงนาทีที่สี่สิบห้าครับ ไม่ล้ำหน้านะครับจรัญธนินครับจับด้วยขวาแล้วแปรสวนตัวเข้าไปเลยครับโอ้โหเห็นจตุรงค์ทิ้งตัวเลือกยิงมุมสูงครับ จับด้วยขวาก็ยิงด้วยขวานะยิงไม่ต้องแรงมากนะครับเอาแค่ผ่านตัวจตุรงค์ก็พอครับที่เหลือเนี่ยปล่อยให้บอลมันพุ่งเข้าหาตาข่ายครับ จักรพล นั่นของ จักรพลอุกาลาเนี่ยว่าเล่นได้ดีเลยครับวันนี้ทางฝั่งซ้าย ทุ่มมาครับจิรันธนินโยนเข้ามาลูกนี้เข้าเฉยเลยครับ อ้าวโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหโยนด้วย ซ้ายบอลมันติดซ้ายก้อยครับตกเสาสองครับจตุรงค์ไปสุดตัวไม่ถึงครับ โอ้บทจะมาก็มาแบบรัวๆครับ โอ้จิรันธนินคำล่าครับ ทำคนเดียวสองประตูครับพาเชียงใหม่นำห่าง สองศูนย์ ในช่วงเวลาเพียงแค่สองนาทีครับ โยนด้วยซ้ายครับบอลติดซ้ายก้อยครับเข้าเสาสองไปเลยครับโอ้โห ไม่มีใครคิดว่าจะเข้าอะครับ แล้วเจตนาน่าจะเปิดด้วยซ้ำนะครับแต่แม่บอลมันมุดเข้าเสาสองแบบนั้นนะครับจตุรงค์นี่เอาไม่อยู่ครับ <laughs> แล้วก็ผู้ตัดสินนโรดมครับให้สัญญาณนกหวีดจบครึ่งแรกครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ บี วาย ดี ดอลฟิน ลีกสามโซนภาคเหนือครับบิ๊กแมตช์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เจ้าบ้านออกนำพิษณุโลก เอฟ ซี อยู่สองต่อศูนย์ครับได้ประตูจากจิรนินคำล่าครับนาทีที่สี่สิบห้ากับนาทีที่สี่สิบห้าบวกสองครับ ออกซ้ายมา ลุยขึ้นมาครับท่านของปนภัส ให้มาจังหวะนี้ยอดจันวงหักขึ้นมาลูกนี้ธนัทเคลียร์ทิ้งครับ เราสลาวุธเนี่ยไปยืนทางขวาครับ โอ้โหโอเตโอยังเล่นแบ็คอยู่ครับ จังหวะนี้โยนมาอันนั่นของอัธพลกันหนูก็ยิงไม่ดีครับ ตัดกลับมาเชียงใหม่ลุยขึ้นมาเจตนิพิษ เจตนิพิษ ดึงเข้าซ้ายยังไม่เข้าให้ที่ว่าง วิ่งไปเอาลูกนี้วรกรปู่ล่าน แต่ยาวไปหน่อยครับ โอคาน่าลุยขึ้นมาโอคาน่าซ้ายลองยิงลูกนี้หลุดกรอบไปไกลครับ สลายุทธกองคุณลูกนี้ให้มาตรงกลางว่างเลยครับ มีพื้นที่ให้ออกขวามาเปรมศักดิ์เปรมศักดิ์ตั้งป้อมโยนลูกนี้โดนลิสโอ้โหบินมาชกทิ้งครับ เหลี่ยมซ้ายโค้งเข้าหาประตูลูกนี้ได้มงครับโอคาน่าโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้หาจนเจอแล้วโอคาน่า ดูครับ อุตส่าห์วิ่งหนีตัวประกบมาได้ครับ โอคาน่าวัยสี่สิบสองปีครับ เนี่ยขึ้นตัดหน้าเมทาวินได้แล้วครับแต่ มันกลายเป็นโหม่งใต้ลูกบอลครับบอลเลยเหินข้ามคานออกไป ไปสุดเส้นแล้วสิทธิ์คล้องกลับมา โยนด้วยขวาโค้งๆเข้ามาลูกนี้อัตพลมงอ้าวไม่ไปไหนครับเข้าทางโอคาน่าโอคาน่ามีอันโตโนเข้าไปป่วนซ้ายยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะได้จบของพิษณุโลกครับ รัฐพลครับ ส่งสองคีย์แมนแดนกลางออกครับเป็นมิดฟิลด์คู่กลางครับ เติมความสดลงมา อ่าครับลงมานี่ได้วิ่งแข่งเลยครับทางด้านของชนสิทธิ์ชนสิทธิ์ชนสิทธิ์พาบอลไปได้แต่บอลออกหลังครับ โอ้โห เล็งแล้วครับด้านหน้าหาโอคาน่าให้เจอครับอ่าครับตรงกลางได้เคาะมาชเยศพิชเยศพาบอลหนี พิชเยศยาวไปครับเขายังแม็กกี้เก้นเตะอัดแล้วบอลลึกไปถึงโดนตาเขียวครับแล้วก็รับแล้วก็ทิ้งตัวนอนเอาเวลาสักนิดหนึ่งครับ ไม่แม่นครับเมธาบินเตะก็พิชศักดิ์ช่วยไว้ได้อีกทีนึงก็เข้าทางของเอาครับจังหวะพลิกได้พิชเยศ พิชเยศลูกนี้โดนขวางอยู่สองยังไปได้แต่ได้ฟาวครับจังหวะนี้ โอ้ทำไมฟาวที่หลุดแล้วแน่นอนครับ เนี่ยโดนลมอยู่สองครับสุดท้ายเป็นพิษณุศักดิ์ครับไปฟาว แต่จังหวะนี้ครับแม็กกี้เก้นขึ้นมาแล้วแม็กกี้เก้นทำทางซ้ายลูกนี้มีครับอัธพลกันโหนอัธพลกันโหนจ่ายเข้ามาข้างในลูกนี้ไม่แม่นกับเพื่อนครับ แล้วพิษณุโลกจะสวนครับเอาแล้วครับพิษณุโลก ขอแม่นๆครับจังหวะนี้โอ้โหโดนตัดขาหลังครับฝ่าครับวิริไกรปาทาได้โดนใบเหลืองไปอีกคนนึงครับณวพัฒน์ไหลมาสั้นๆลูกนี้ให้สั้นเหมือนกันครับแม็กกี้เก้นดักได้แล้วจะสวนครับ ไม่ล้ำหน้าแดเนียลโมซิกินแดเนียลในในอัธพลรออยู่ครับแดเนียลจี้เข้าหากรอบแดเนียลแต่ออกขวาลูกนี้แดเนียลไม่ได้ยิงครับมา ดูภาพช้าครับแดเนียลเห็นแล้วครับอัธพลมาไม่เลือกให้ครับ จะไปต่อครับแล้วพอแตะเนี่ยสรายุทธรออยู่แล้วครับจิ้มออก หลังไปครับ กลับมายากเลยครับ เอาบอลขวาให้มาเปรมศักดิ์เปรมศักดิ์คลองเข้าซ้าย ตัดเข้ามาลูกนี้แม่เลยโอคาน่าไปครับแต่ยังมี ตั้งป้อมโยนเข้ามาลูกนี้โอคาน่าไม่ถึงครับโดนทุบทิ้งจังหวะสองซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้จังหวะยิงของนสิทธิ์ชูสายครับมันโดนไม่เต็มครับ วันนี้พยายามรัดกุมมากขึ้นครับแต่วันนี้บอลยาวๆมาได้ผลครับเอาละครับทางด้านของ ชนสิทธิ์ชนสิทธิ์ลูกนี้โดนสไลด์ไว้ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับ ดูจังหวะนี้คือชนสิทธิ์ แตะหลบได้ครับโอ้โหสนุกก็สไลด์ขวางมาเลยครับคือกะว่าเอาให้อยู่ครับ ครับฟรีคิกของเชียงใหม่ เอฟ ซี โยนเข้ามาลูกนี้เข้าเลยครับโอ้โหเอาอีกแล้วครับ พี่จุลศักดิ์ชื่นบวกอินครับเท้าขวาทำงานครับวันนี้ บวกลูกสามครับปิดกล่องครับปิดจ็อบวันนี้ครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับทิ้งห่างพิษณุโลกไป สามศูนย์ครับนาทีที่แปดสิบเก้าครับ ดูครับ ปั่นโค้งๆเข้ามาครับ จตุรงค์นี่โดดไม่ถึงครับ จตุรงค์โดนอีกแล้วครับ มันยาวๆขึ้นมาตรงนี้มงทิ้งครับเมธาบิน ก็ผู้ตัดสินนโรดมครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับ บี วาย ดี ดอลฟินลีกสามโซนภาคเหนือครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเอาชนะพิษณุโลก เอฟ ซี ไปได้สามต่อศูนย์ครับได้ประตูจากจินเนนคำล่าครับสองประตูในที่สี่สิบห้าและสี่สิบห้าบวกสองครับ และอีกประตูได้จากพิศักดิ์ชื่นบัวอินครับนาทีที่เก้าสิบครับ สามคะแนนของเชียงใหม่วันนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยมีแปดคะแนนครับตามหลังจ่าฝูงอย่างพิษณุโลกเนี่ยเหลือแต้มเดียวนะครับ ผมและทีมงานนะครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ